สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องนะครับ Coco Smile นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งนะครับ การตั้งค่านะครับของแอป ไลน์ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ว่ามันคือการตั้งค่าอะไรนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป ไลน์ ของเราก่อนนะครับ นี่นะครับ ให้เราเข้ามาที่ไอ้หน้าหลักของเรานะครับ นี่นะครับ หน้าหลักนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าหลักนะครับ นี่ครับ หน้าหลักนะครับ แล้วผมผมอ่าแล้วผมจะเลือกให้ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นอ่าข้างล่างนะครับ ข้างล่างของโปรไฟล์นะครับ ในไลน์ของเพื่อนนะครับ ของเพื่อนเรานะครับ ที่เขาจะมีนี่นะครับ นี่ครับ เป็นชื่อนะครับ แล้วก็มีนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างนี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นคำคมด้านล่างนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะตั้งอะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับ อย่างอันนี้ครับ ทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานนะครับ อันนี้แต่งงานแล้วนะครับ อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมลองเลื่อนให้ดูสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ ครับปรึกษาปัญหาเรื่องโดรนอย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งใหญ่ต้องชัดเจนนะครับ กูละเพียนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็พอจะนะ มันจะอยู่ด้านใต้ล่างโปรไฟล์ของเรานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูของผมนะครับ ของผมก็มีนะครับ นี่นะครับ โปรไฟล์ของผมนะครับ นี่ครับคำว่าฟินนี่ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการตั้งค่านะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่นะครับ ให้เราเข้าไปที่ เฟืองนะครับ นี่นะครับ ด้านมุมบนฝ่ามือนะครับ นี่นะครับ เข้าไปที่ไอ้รูปฟันเฟืองเนี่ยนะครับ อ่า ผมกดเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้เลือกที่อันบนสุดนี่นะครับ โปรไฟล์นี่นะครับ นี่นะครับ เลือกไปนะครับ ครับ แล้วก็ให้เข้ามาเลือกที่ คำว่าสถานะเนี่ยนะครับ บรรทัดที่สองนะครับ รองจากชื่อนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นการตั้งชื่อของเรานะครับ ตั้งชื่อไลน์นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้นะครับ นี่ครับ ที่เราจะมาเปลี่ยนได้นะครับ จะมาตั้ง คำคมอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งให้ดูนะครับ เราแตะเข้าไปหนึ่งทีนะครับ นี่ครับ อันนี้ของผมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ ผมลองเปลี่ยนเป็นทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ นี้นะครับ ให้ ให้ดี ที่สุด นี่นะครับ พอเรากดเสร็จแล้วครับเราจะใส่สติกเกอร์ก็ได้นะครับเราจะเลือกสติกเกอร์ก็ได้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับ พอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดที่บันทึกนะครับด้านมุมบนขวามือนี้นะครับ เนี่ยกดบันทึกนะครับ แล้วเดี๋ยว ผมจะ back กลับไปนะครับถอยหลังกลับไปนะครับไปดูนะครับ ดูว่าของผมอะมันเปลี่ยนไปหรือยังนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ด้านหลังเลยนะครับ อ่า นี่นะครับก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับวิธีการตั้งนะครับตั้งคำคมหรือว่า ตั้งอะไรสักอย่างอะไร ไม่ว่าเราจะขายสินค้าหรือว่าเราจะทำอะไรให้ลูกค้าดูหรือว่าไลน์กลุ่มหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับเป็นวิธีการตั้งง่ายๆนะครับของแอป ไลน์ นะครับ ก็ยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับ กดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อๆไปอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ